สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับเนาะหวยเด็ดต่อไปนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้มาตามกันต่อเลยนะครับก็หลายๆท่านก็โชคดีกันไปนะเสียดายไม่ได้เป็นตัวเน้นอันดับหนึ่งนะครับเรามาเข้าในตัวเน้นอันดับสองนะแต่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 เฮ้แต่ก็เน้นในบนนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็คือจากที่ในงวดวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันออกแปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด ศูนย์นะซึ่งมันมีแปดอยู่สองตัวแล้วก็เจ็ดอยู่สองตัวในที่ในรางวัลที่หนึ่ง ซึ่งนะฮะในครั้งก่อนในปีหกแปดเนี่ยลองใช้ในสูตรนี้นะครับก็ผลปรากฏว่ามันก็เข้านะแถมยังมาบนนะที่ที่เน้นๆด้วยนะฮะก็ก็เลยใช้ต่อนะก็ได้อีกนะครับนั่นแหละนะซึ่งนะครับเท่าที่ดูแล้ว ใช้อีกนะฮะในสูตรนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับเนาะซึ่งในล่าสุดนี้ก็ น่าจะเน้นในที่ ในล่างนะครับอรอบก่อนเน้นบนรอบนี้เน้นล่างนะครับมาดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงก็มีปีสี่เก้าห้าห้านี้เนาะตามนี้เลยนะครับส่วนในผลในงวดถัดมาจากในกรณีนี้นี่ก็ออกไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด เก้าอ่าเจ็ดสามเก้าเนาะออกห้า ห้าในตรงนี้เป็นสามเจ็ด สามแล้วก็ห้าหนึ่ง แล้วก็เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับ สามแปดแปดแล้วก็แปดห้า แล้วก็เก้า อ่าแล้วก็หกเก้าหกนะครับแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็งวดที่แล้วเป็นนะครับหกสองเก้านะครับแล้วก็สี่แปดนะเนี่ย ซึ่งมันเป็นหลักร้อยเก้าเหมือนกันเลยนะฮะถ้าเกิดว่างวดถัดไปถ้ามันมีเจ็ด มีแปด สองตัวแบบนี้แล้วถ้าหลักร้อยมันเป็นเก้าเน้นหลักร้อยเป็นหกเหมือนเดิมแล้วกันนะหรือเน้นหกกับเก้าในที่ในบน แล้วก็ถ้ามันมีสองศูนย์ล่างเหมือนกัน อีก ก็นี่เน้นแปดล่างแล้วกัน นะแปดห้ามาแปดสี่เออเลขใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ซึ่งมาดูในที่ล่าสุดแล้วกันหาในงวดถัดมานะว่าจะได้ในเลขไหนนะครับซึ่งได้ในตัวเลขในชุดนี้นี่ก็จะเอานะครับในที่ ในหลักสิบ ในหลักสิบล่างสิบล่างงวดนี้นะครับนี่งวดนี้ ไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในที่ใน อ่าสี่ สี่ ห้า สี่ ห้า หก ได้สี่ ห้า หกเอาตัวนี้ไปเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับ นั่นแหละนะครับลองดูว่าผลนี้งวดถัดมามีไหมสี่ ห้า หกนะครับผลถัดมานะฮะในปีสี่เก้าตัวนี้ออกไปที่ในเก้า เก้า สอง ห้านะครับแล้วก็ห้า หก นี่เห็นไหมครับก็มาห้ามาหกนี่มาล่าง แค่นี้เลยนะง่ายๆเนี่ย ถัดมาถัดมาแล้วก็ถัดมาอีกอ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันก็ได้สี่ ห้า หก นำหลักสิบล่างไปเพิ่มแต้มลดแต้มถัดมามีไหมแต้มออกเก้าร้อยนะครับแล้วก็หกศูนย์หกสิบ ก็ มีมาในหกเนี่ย ก็มาล่างนะครับ สังเกตดูมาในหลักสิบ อันนี้ก็หลักสิบ ถัดมาในตรงนี้เป็นศูนย์เพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งจะมีไหมจะออกหรือเปล่านะฮะก็จะเป็นในที่ ตรงนี้เป็นในที่ใน อ่าหนึ่ง หนึ่งสี่สามนะครับแล้วก็ เจ็ดเก้านะครับอืมนะก็ไปในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้แปดนะก็ได้เจ็ด แปดเก้านะครับก็ถัดไปนี่ออกไปที่หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดนะแล้วก็ ห้าเก้านะครับอืมนี่แต่มันก็ยังอยู่ในล่างนะสามตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็หกในตรงนี้ก็จะไปในที่ในห้าหกเจ็ด ถัดไปนะครับออกไปที่ในแปด แปดเก้าแปดนะครับแล้วก็แปดเจ็ดนะครับอ่าเห็นไหมครับนี่ก็มาในล่าง ก็แสดงว่าล่าสุดต้องไปเอาในงวดที่แล้วนะในหลักสิบล่างก็คือเป็นสี่ เพิ่มแต้มลดแต้มเป็นสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าติดไว้ในล่างนี่ครับวิ่งล่างเด่นล่างจะเข้าอีกหรือไม่นะฮะจะเข้าอีกไหมนะฮะในงวดนี้เข้าหรือไม่เข้าเขาว่าเข้าเขาว่าเข้าเข้าแล้วกันนะขอให้มาในล่างสาม สี่ ห้าอ่ะได้เลขเด่นแล้วนะฮะหาตัวมาจับซึ่งหาตัวมาจับก็ไปเอาในนะครับงวดที่มันซ้ำๆกันในตรงนี้แหละ นี่เลขเจ็ดเลขแปดนี่ ซ้ำๆกันยังไงเนี่ยก็คือเอามาลดแต้มเอาหลักร้อยเอาง่ายๆนะเอาในหลักร้อยตรงเนี้ย ไปลดแต้มนะครับอ่ามาดูในปีสี่เก้า หลักร้อยลดแต้มนะครับก็จะเป็นห้า ห้า สี่ สามเนี่ย เอาในชุดนี้นะฮะมาจับกับในชุดนี้ก็จะได้ล่างนะครับนี่ออกห้าหก มีไหมนะครับมีไหมมีไหมมีไหมมีเนี่ยอ่ะห้านะครับแล้วก็หก ห้ามาล่าง แค่นี้เลยนะครับแค่นี้เลยนะก็ได้สองตัวล่างแล้วมาดูใน ปีห้าห้าอ่ะเอาหลักร้อยนะครับ ก็ได้เจ็ดหก ห้าเนาะเอาห้าหกเจ็ดไปจับกันกับในสี่ห้าหกในชุดนี้นะครับซึ่ง ออกหกศูนย์ ไม่แปลกหรอกที่มันหลุดนะครับเพราะว่ามันชนกันนะครับในที่ในห้ากับหกเนี่ย ห้ากับหกเนี่ย เนาะ อืมมันก็อาจจะอ่ะมันสถิติมันอาจจะหลุดบ้างเข้าบ้างนะถ้ามันเข้าทุกงวดเดี๋ยวมันแปลกๆไปนะเออมันต้องมีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับซึ่งมันก็ชนกันในที่ในสองตัวนะครับอืมก็ไม่มานะมาแค่เลขเด่นหก อ่ะก็ถือว่ามันก็ยังนะครับยังมาในล่างอยู่เนาะอ่านะครับให้อภัยไปงวดนี้นะครับแล้วก็ในงวดนี้เป็นแปด แปด เจ็ด หกอ่ะลดแต้มหก เจ็ด แปดมาจับกันกับในที่ในเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ผลออกเจ็ดเก้า นี่เก้าเอาตรงนี้นะครับเจ็ดก็มาเอาตรงนี้ นะนี่ฮะเห็นไหมครับอ่าเจ็ดเอาในตรงนี้เป็นหลักสิบแล้วกันนะเจ็ด เก้า มาล่าง ถัดมานะครับในปีหกสองนะครับหลักร้อยเนาะอ่าเป็นเจ็ดก็ลดแต้มไปเป็นหก แล้วก็ห้า ห้า หก เจ็ดนะมาจับกันกับในชุดเจ็ด แปด เก้า นะครับก็ผลออกก็จะเป็นในที่ในห้า เก้า นี่ก็ห้า แล้วก็เก้าเออเนี่ยตรงๆนะเนี่ยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็มาในปีหกแปด ก็เหมือนกันนะเอาหลักร้อยเป็นเก้า แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้าเนี่ยนะครับเอาในหลักสิบแล้วกันในตรงนี้นะครับนะจับกันกับในชุดนี้เอาชุดนี้เป็นหลักหน่วยแล้วกันซึ่งผลออกแปด เจ็ด นี่ก็แปด และนี่ก็จะเป็นในที่เจ็ด ก็มาล่าง แสดงว่าเนี่ยล่าสุดนี่ก็ต้องเอาในหลักร้อยนะเก้า แปด เจ็ดเนี่ยเอาตำแหน่งตัวนี้นะครับเป็นในที่ในหลักสิบนะครับ ก็จะได้ในที่ในเจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ ล่างเท่านั้นนะครับล่างเท่านั้นนะฮะก็หรือท่านไหนชอบคิดว่าเอ๊ะมันจะไปบนอ่ะก็ซื้อบนแล้วกันนะฮะเนาะหรือมันอาจจะไม่ออกเลยก็ได้นะครับสำหรับในตรงนี้ก็เอาไปเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะฮะให้ทุกท่านนะครับได้ไปเลือกซื้อนะฮะสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะอ่าเก้าชุดนะซื้อไว้ตรงๆจับไว้ตรงๆเลยแล้วกันถ้าถามผมว่าผมชอบในชุดไหนเนี่ยนะครับก็เท่าที่ดูจากในสถิติในตรงนี้แล้วนะ ดูจากสถิติสถิติ มาเจ็ด มาเก้า มีหก ฝั่งฝั่งอืมขอบขอบนะฝั่งขอบขอบเนาะ นี่ มาในฝั่งนี้ขอบขอบมาในขอบขอบมาในขอบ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  ก็แสดงว่าเน้นเด่น สามกับห้าเนาะอืม เน้นเด่นสามกับห้าเนาะ หรือใครชอบสี่ก็ตัดไปนะแต่เท่าที่ดูสถิติแล้วก็เน้นสามกับห้าแล้วกันนะครับสำหรับในนะครับเลขที่ออกแบบนี้นะครับนำสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับตั้งแต่ในงวดวันที่สิบเจ็ด มกรานะครับเลขที่ออกแปด สองตัวในที่ในหกตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วก็มีเจ็ด สองตัวในรางวัลที่หนึ่งนำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้เข้าอีกมาอีกถูกอีกแล้วกันนะในงวดที่แล้วนี่เน้นเน้นบนเน้นเน้นบนนะครับในรอบนี้นี่เลขน้อยกว่าในงวดที่แล้วอีกนะครับเนาะอ่าเลขไม่เยอะเลขไม่เยอะนะครับถ้าเน้นๆดูจากเมื่อกี้ก็เป็นหกคู่เนาะอืมหกคู่เลยนะครับแต่งวดที่แล้วมาในอันดับสองนะครับเนาะถ้าไล่ดูนี่ก็นะงวดที่แล้วเดี๋ยวมันเยอะไปอย่างดีที่เป็นตัวที่ผมเน้นให้มาในอันดับสองนะครับก็จะเป็นในเลขที่ออกแบบนี้แหละนะครับเนาะสูตรนี้เลยนะครับก็ถ้าใครถามสูตรนี้เป็นสูตรไหนสูตรอะไร แปดแปดเจ็ดเจ็ด แล้วกันนะครับเนาะอ่ะสูตรแปดแปดเจ็ดเจ็ดเปรียบเทียบในตัวเลขที่ออกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้เลขออกสี่แปดนะเลขออกสี่แปด มีอะไรพิเศษพิเศษซ่อนอยู่เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาบ่อยๆนะครับเนาะอ่ะยังไงก็รอติดตามแล้วกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ